นี่นะคะเป็นน้ำยาที่เราจะเอาไปเปลี่ยนใส่เข้าไปหาเป็นขนาด 1 ลิตรนี่ เอ้า ทำไมมันน้อยกว่าวะ ปิดก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำผู้หญิงก็ทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน ตอนนี้กำลังถ่ายน้ำออกอยู่ อันดับแรกก็คือจะเห็นเกลียวๆตรงนี้นะคะ บิดหมุนไป นิดนึง นี่ตรงนี้ พอบิดหมุนนิดนึงน้ำก็จะไหลออกไม่ต้อง บิดหมุนจนหลุดนะคะ บิดนิดเดียวให้น้ำไหลแล้วก็ตอนนี้ก็รอถ่ายน้ำ อันนี้เราก็ไปตัดขวดใช้วิธีบ้านๆเศรษฐกิจพอเพียงตัดขวดเพื่อจะเติมน้ำยา ส่วนข้างล่างอันนี้ น้ำก็กำลังไหล เราก็รอแป๊บหนึ่ง หาอะไรมาลองเราจะได้รู้ว่าสีน้ำที่อยู่ในหม้อน้ำ ถ้าขุ่นมากก็แสดงว่า เราใช้งานมันหนักนะคะ ส่วนรถคันนี้ก็เป็น Toyota Vios ไม่เคยเปลี่ยนถ่ายเลยจน 250,000 กิโลแล้วก็ ด้วยความที่ว่าขับเป็นอย่างเดียว ไม่เคยเปลี่ยนตอนนี้ก็เลยดูแลรักษาเขาหน่อยตอนนี้ก็รอนะคะ รอให้น้ำเนี่ยถ่ายออกมาให้หมดก่อน โอเคค่ะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ ที่น้ำจะไหลออกจากหม้อน้ำ เมื่อน้ำไหลออกจากหม้อน้ำแล้วเราก็บิดไปเป็นทวนเข็มนาฬิกาเพื่อที่จะทำการปิด จากนั้นก็มาดูสีน้ำนะคะ ที่ไม่เคยเปลี่ยน ถ่ายน้ำในหม้อน้ำเลยเป็นระยะเวลา 250,000 กิโลเมตรว่าจะเป็นสีอะไร นี่นะคะก็จะเป็นน้ำออกสีส้มๆแดงๆ ประมาณนี้ แนะนำให้ทำตอนที่เครื่องเย็นนะคะ เครื่องเย็น ส่วนนี้นะคะเป็นน้ำยาที่เราจะเอาไปเปลี่ยนใส่เข้าไปหาซื้อได้ที่ตามร้านอะไหล่ ยนต์เขามีหมดทุกอย่างนะคะ เป็นขนาด 1 ลิตร นี่เป็นของ Toyota เลย 1 ลิตรเนาะ ราคาก็ประมาณไม่เกิน 200 บาท นี่ข้างๆเขาก็จะเขียนว่าน้ำยาเติมหม้อน้ำรถยนต์ Toyota สูตรพิเศษน้ำยาพร้อมใช้งาน แล้วเขาก็บอกอีกนะคะว่าไม่ต้องผสมน้ำเปล่าตัวนี้ นี่นะคะ จากนั้นก็ทำการเปิด เปิดฝาออกมานะคะ แล้วก็ทำการเติมลงไป โอ้สีชมพูโอ้ย ค่อยๆเติมไปทีละนิดนะคะ สีน้ำก็จะเป็นสีชมพูแดงเหมือนน้ำเย็นตาโฟเลย เติมเสร็จแล้วก็สังเกตดูนะคะว่ามีน้ำรั่ว
พูดเลย
เอ้า ทำไมมันน้อยกว่าวะ ปิดก่อน จากเมื่อกี้นะคะ เราก็ไปซื้อน้ำยาcoolant ไอ้หม้อน้ำเนาะ1 ลิตร ปรากฏว่ามันใส่แล้วมันไม่พอ ไม่ต้องลองอยู่เฉยๆเราก็เลยไปซื้อขนาด 3.785 ลิตร เอาไว้เลย นี่ขนาด ต่างกันประมาณนี้นู่น นะคะ ก็เป็น ความรู้ใหม่เลยว่าขนาด1 ลิตรน่ะ มันไม่พอ โอเค ไม่ต้องลองบี ทำการเปิดนอน โอเค ต่อไปเราจะไปเติมกัน ยกมาเลย มืดนิดนึง
หนูเจ
เทเลย น้ำเย็นตาโฟ เทแล้วก็ดูด้วยว่ามันเต็มหรือยัง ถ้าเต็มก็จะล้นออก นี่ก็มืดแล้วนะคะ เมื่อกี้ถ่ายทำตอนเย็นประมาณ ไม่ลอง เมื่อกี้ถ่ายทำประมาณ5 โมงเย็น ก็ไปซื้อน้ำยาเพิ่มมาก็ดึกแล้วมืด
มันหนักอะ ยกข้างเดียวไม่ได้ จับด้วย
เฮ้ย ไม่ใช่จะเต็มแล้วบอกบุ้ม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  เหมือนจะเต็มนะคะ เสียดายจัง
ทำยังไง
ทำยังไงดีก็ล้น <laughs> เดี๋ยวลองแป๊บนึง อันนี้มันก็ค่อยๆลดปริมาณลงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทรถกัน อันนี้พอสตาร์ทรถนะคะ ต้องเติมอีก เดี๋ยวให้มันอันนั้นเด้อ อย่าเอาลาดไปข้างๆเลย อ๋อ มันก็จะเป็นฟองปุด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 แบบนี้นะคะ ขออภัยในเสียงลูกสาวมันถ่าย แล้วเราก็รอให้เขา ไม่มีฟอง โอเคนะคะ เราจะไปดับเครื่องแล้วก็ดูอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะคะ เราก็ปิดฝา จากนั้นก็สตาร์ทรถเป็นอันเสร็จพิธี